สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูติ๊กในรูปแบบใหม่ไม่ใช่รำไทยง่ายๆนะคะ แต่ลองมาทำอาหารกินกันแบบง่ายๆนะคะรำเมื่อยแล้วรำเหนื่อยแล้วก็มาพักกินกันบ้างเนาะ ที่ครูติ๊กอยากทำคลิปนี้นะคะ ต่อเนื่องมาจากที่ครูติ๊กได้สอนออนไลน์ค่ะเผอิญว่าได้สอนน้องประถม4เนาะแล้วก็พูดคุยกันระหว่างรอเด็กเข้ามาเรียนเนี่ยน้องๆก็บอกว่าหนูอยู่บ้านคนเดียว คุณครูก็ถามว่าทานอะไรหรือยัง เด็กๆก็บอกว่าทานแล้วค่ะทานแล้วครับ แต่ว่ายังไม่อิ่มเลยครูติ๊กก็เลยคิดว่าให้เด็กๆได้ลองทำอาหารกินเองแบบเวลาที่อยู่คนเดียว เด็กก็สามารถหาอาหารรองท้องตัวเองไปก่อนได้นะคะ แล้วครูติ๊กก็เลยไปเปิดตู้เย็น แล้วก็หาของในครัวมา วันนี้ครูติ๊กก็เลยจะทำแซนด์วิชโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟแล้วก็ไม่ต้องใช้มีดเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายด้วย ครูติ๊กได้ขนมปังค่ะ ชีส ยังเหลืออีกหน่อยนะคะ แล้วก็ที่ครูติ๊กชอบคือปูอัดค่ะ สิ่งสำคัญของการทำแซนด์วิชที่ครูติ๊กชอบอีกหนึ่งอย่างคือน้ำสลัดค่ะ <laughs> แล้วก็ไข่ อันนี้คือไข่ต้มนะคะ เด็กๆสามารถกินไข่ต้มแบบถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไข่ต้ม จิ้มกับซอสก็อร่อยแล้วอิ่มท้องแน่นอนนะคะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยต้มเผื่อไว้นะคะ ก่อนอื่นเลยครูติ๊กจะ สอนปอกไข่ <laughs> วิธีนี้ครูติ๊กดูมาเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า บางทีมันก็ได้ผล บางทีมันก็ไม่ได้ผลบอกว่า มีไข่นะ ตอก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 แบบนี้แล้วก็ งาคลึงมันเลยค่ะ ให้มันแตกละเอียดแบบนี้เลยนะ แล้วก็ จะปอกง่ายจริงหรือเปล่า <laughs> ครูติ๊กว่าไม่น่าจะได้ผลนะ สำหรับไข่ฟองนี้ จะบอกว่าครูติ๊กเนี่ย หัดทำอาหารนะ เพิ่งจะหัด เพราะว่าปกติเนี่ย แม่ก็ทำให้อยู่แล้ว <laughs> ดีอยู่ค่ะ อย่างที่ครูติ๊กบอกไม่ต้องใช้มีดนะคะ เอาช้อนนี่แหละเพื่อความปลอดภัย ผ่าไปเลยโอ้ นี่เลยขนมปัง2แผ่นค่ะ ก่อนอื่น ครูติ๊กจะทา น้ำสลัดก่อน ช้อน ใส่ลงไปเลย ใส่ไปเลย ใครดูคลิปนี้แล้วไปลองทำเนี่ย เอามาอวดครูติ๊กด้วยนะ <laughs> เรามาแชร์ประสบการณ์กัน บีบี้หน่อยนะคะ ฉีกหน่อยครูติ๊กชอบครูติ๊กก็ใส่ไปเลยเยอะหน่อย และอีกอย่างหนึ่งที่ครูติ๊กชอบคือชีสนั่นเอง ทานิดนึง ทาเพิ่มอีกนิดนึง มันจะได้อยู่ ถ้าเด็กๆไม่มีน้ำสลัดนะคะ หรือว่าไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ สามารถใช้น้ำผึ้งนะคะ ว่าแยมในรสชาติที่เราชอบนะคะ แค่ป้ายขนมปังนะคะ แล้วกินก็อิ่มท้องเลยเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้ว แซนด์วิชครูติ๊ก ไม่ต้องใช้ไฟอะไรเลย ไม่ต้องใช้มีดให้เป็นอันตรายด้วย